ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่าน ที่ กำลังรับชมรายการ วิธี ปลูกทุเรียน หรือปลูกทุเรียน บนป่าทราย นะครับ อันนี้คือขุนเดชชาแนลนะครับ เปิดทำการปลูกทุเรียน ป่าทราย นะครับ ใกล้ๆกับชายหาดทะเล ห่างจากทะเล 150 เมตรครับ นะครับ ขุนเดชชาแนล ทำการปลูกทุเรียน บนป่าทราย ใกล้ๆชายหาดครับ อันนี้ทุเรียนของขุนเดชชาแนลปลูกได้ 17 เดือนนะครับ 17 เดือน ยังไม่ถึง 2 ปีนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขุนเดชเอาดินมากอง นะฮะ แล้วก็ปลูกบน จอมดิน นะฮะ ภายนอกรอบๆข้างเป็นทรายนะครับ อันนี้ทุเรียน 17 เดือนครับ คือผมปลูกวันที่ 1 พฤษภา วันกรมวันแรงงานแห่งชาตินะฮะ วันกรรมกรนะครับ เดือนนี้ก็คือเดือน พฤศจิกา นะ ยังไม่ถึงเดือนธันวาพฤศจิกาปลายเดือนนะครับ จะสิ้นเดือนละ เดี๋ยวพอ ถึงเดือนวันที่ 1 พฤษภา ปี 66 ก็จะครบ 2 ปี 24 เดือนพอดีนะครับ อันนี้ผมปลูก บนโคก นะยกโคก นะครับ ยกโคก ง่ายๆแหละครับ เอาดินมากองแล้วก็ รดน้ำมันสัก 2 วัน รดให้ดินมันฉ่ำดินมัน อิ่มน้ำที่มากอง แล้วก็เราก็เอาทุเรียนไป ปลูก นะทุเรียนต้นนี้ผมซื้อมาต้นละ150 บาทนะครับ ซื้อมาต้น150 บาท ที่มาปลูกนะครับ ซึ่ง ซื้อมาจาก จันทบุรี ไม่ใช่ซื้อมาจากแถวหลังสวนหรือชุมพรนะครับ ส่วนขุนเดชชาแนลอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขุนเดชชาแนลปลูกบนพื้นทรายนะครับห่างจากทะเลประมาณ150 เมตร นะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีพื้นทรายอยากจะปลูกทุเรียน ก็ ก็ติดต่อสอบถาม กับขุนเดชมาได้นะครับปรึกษาหารือกันได้ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ อันนี้นะครับ ก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม นะครับ อย่าลืม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับขุนเดช เดี๋ยวขุนเดชจะทำคลิปให้ชม ต่อไปอีกครับ สำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ จะปลูกอย่างไร ให้น้ำอย่างไร ให้ปุ๋ยอย่างไร นะครับขุนเดชให้คำปรึกษาครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะเป็น มูลความรู้ให้กับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ปลูกทุเรียน โดยเฉพาะท่านที่อยู่ใกล้ๆกับชายหาดใกล้ๆกับทะเล ซึ่งมันเป็นพื้นดินที่ ปลูกต้นไม้ลำบาก นะครับ ปลูกยากมาก แต่ถ้าว่าเรารู้วิธีและขั้นตอนเขาก็ มันก็จะง่ายนะครับ สำหรับวันนี้ขุนเดช ชาแนลก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ